ครับกับเกมมิ่งเราหนึ่งตรงนี้ผมจะมาเล่น วิดีโอซึ่งเราได้เข่าแล้วนี่คือ นี่คือที่ขุด ฮีเตอร์ แล้วก็ วิธีได้คือต้องกดอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ก็ได้นี้ด้วยนะ โอเค เพิ่งรู้ เดี๋ยวไปกันต่อกัน ไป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  จุ๊บ โอ้ย เดี๋ยวจะ กินอาหารกินอาหาร ฮะ กุญแจ หนึ่งสอง สองหนึ่งสอง เขาใช้กุญแจก่อนเนี่ย โอ้ยตายตายตาย โอ้ยตาย กุญแจกุญแจหนึ่งสอง กุญแจหนึ่งสองคืออะไรอ่ะ กุญแจหนึ่งสอง แลกเงิน อ๋อ ต้องกดล็อกคนนี้ โอเคสนุกสนานแล้ว มามาทำเคสกัน กดแร่ได้อะ ไป จุ๊บออก สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะฮะ เธอตื่นแล้วจู เย่ แล้วก็ จิ๊บ ส่งได้ ไปไปไปส่ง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  ส่งไปส่งไป จิ๊บ เสร็จแล้ว โอเคแล้วก็เอาไปส่งนี่ แลกเงินเลขหนึ่ง แลกเงิน โอเคแลกเงินแลกเงิน จะได้อะไร โอ้โหดีนิดเดียว เดียวก็ได้แล้ว โอ้โห แล้ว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  เจ็บ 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 เจ แล้วก็ แล้ว เจ็บ สาม สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว ส่งได้ เจ็บ โอเค ในที่สุดก็ได้แล้ว ที่สุดก็ได้แล้ว เป็นสิบดอลลาร์แต่ไม่รู้กี่ดอลลาร์นะ เดี๋ยวนี่กี่ดอลลาร์ มา พี่สิบดอลลาร์ จึ๊บซื้อเลย นี่คือกุญแจเดือนสอง จะเป็นยังไงไหมดูกัน ไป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  คือคนที่คิดว่าเราเสียงอ่ะคืออาจจะได้ยินได้หน่อยแล้วก็แบบ เราฟังเราไปเล่นเอง <laughs> เสียงนี่ก็แบบโอ้สูงสูง นี่ไง โอ้ นี่คือแร่เหล็ก เจ๊ ยี่สิบอัน ใครจะไปเล่นใครจะไปไหว โอ้โหอีกยี่สิบอัน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ย โอ้โห ซึ่งว่าเมืองใหม่เนี่ย เราต่อละวาด้วยแหละ โอ้โหนี่ช้าเนาะ เฮ้ยมีรางรถไฟด้วย Minecraft เนี่ย แล้วดูนิดหน่อย ไม่ต้อง กุญแจเนืองสาง การไปต่อก็ไม่ต้องจำเป็นแล้วเอาที่ขุดดีกว่า จึ๊บ โอ้โห ใช่หิวหิวหิว หิวหิวหิว หิวเอาละ อาหารร่างกายเป็นจำเป็นเฉยเลยแล้วแล้วแล้ว ไอ้เพิ่มเลือดได้ แล้วก็ อะไรดีอ่ะ อืม อ่ะกิ้ง ไปที่เมืองไป โอ้โห โอ้โห ให้ตาย โอ้โห นี่คือเงินเช็คดอลลาร์ ดอลลาร์ แรกนะ ไหนอ่ะ สวัสดีครับ ในเรื่องแบบนี้ก็จะเป็นไง อ๋อไม่ใช่เหี่ยวเยอะดิ อะไรโอ้โห จะบ้าตาย ที่ขุดดีเตอร์ล่ะ โอ้ย ตายตายตาย ให้ขุดเป็นคืนทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วแล้วแล้ว อ่ะ แบบแบบเรื่องก็บอสชาราชา เป็นทำที่ไม่ธรรมดาเนาะ เอ๊ะจบแล้วยังยังยัง จึ๊บ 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 อ้าว โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้ ส่งได้ เย่ ส่งได้ส่งได้ นี่คือเรียกว่าจะให้แบบ นี่คือเรียกว่าจะให้ก่อนเสร็จดี ดูได้สองดอลลาร์แล้ว โอ้โห ไอเกหายเกหาว เจ็บ แล้วแล้วแล้ว เดือนหนึ่งสองแล้ว เจ เจ อี จะกลับแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อน แล้วแล้ว อืม เนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรที่มันแรก ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรไม่แลกเงินอะ โอ้โห โอ้โห ลำบากน่าดูเนี่ย โอ้โห หกเลยเหรอ ตายตายตาย ไปไปไป ไปเลย เดี๋ยวก็แสงแสงสว่างเนาะ สว่างเดี๋ยวมาถึงโอ้โหมืด อ่ะนี่อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โห พี่โต้งก็ได้เนาะ อ่า กินกัดกินกัด อ่าที่ที่ที่ อ่ะแอบก่อนเลย หนึ่งสองสามเริ่ม เย่ จึ๊บ โอเค แล้วก็ ขุดกันต่อ โอ้อะไรอ่ะ น้ำเหรอ อันนี้อย่ามองแล้วคือไฟเราลงน้ำแล้วโอ้โห เพราะว่าสนใจมันให้รู้ว่ามันคือไฟ มา ที่ให้เป็นชาติเป็นปีเลยกว่าจะเสร็จอะ ขุดทองก็ได้ขุดทองก็ได้ เจ๊ง โอ้โห ตายแล้วกลับไปกันกลับไปกัน กลับไปกลับไป โอ้โห อะไรที่แบบ ยากมากเลยเนี่ย นี่ จุ๊บ เย่ โอ้โห ขนาดทำอย่างนี้ก็ยังขี้เกียจแล้ว เยอะอีกโอ้โห โอ้โห โอ้โห อันแรกแรกแรก ได้หนึ่งอัน นี่ขนาดจีแล้วนะ อันนี้แหละ นี่อะไรอ่ะอันนี้เดี๋ยวสตางค์ไม่พอ เย่ นี่คือแบบอะไรที่แบบเนี้ย เอ๊ะ เอ้าโอ้ถ่าย เอ๊ะ เฮ้ยทำไมขุดตรงนี้ ไปนี้ไหนทำไมขุดตรงนี้ พี่ มันคือบล็อกปลอมปะเนี่ยบล็อกปลอม อู้บล็อกปลอม คือบล็อกปลอม เจอคนทำแบบไม่ได้ เอา ตรงนี้ตรงนี้ นี่คือของไม่ได้ ไอ้ จึ๊บจึ๊บ อ่า ตรงนี้หน่อยว่ามันเป็นอะไรบ้าง โอ้โห เล่นปลากลัวกันเลย โอ้ย ถ้าเราคนไปซื้อของที่คนเล่นไม่เก่งนี่จะเป็นยังไงเนี่ย โอ้โห นี่คือเรียนรู้วิชา หนังสือหนังสือเร็วหนังสือขุดเร็ว ขุดเร็วกัน ขุดเร็วเพราะว่า พอเราตาย โอ้ยขนาดทำอย่างนี้ยังขี้เกียจเลย จึ๊บ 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 ขุดจังเฮ้ย จึ๊บ อะ โอเค เอาไปเกินแล้วกัน เพราะว่าแบบ เฮ้ย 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 เอา อะไรอ่ะ มันเป็นบั๊กอะ อะ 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 จึ๊บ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  เจ เจ เอาแบบเกินเกินโอ้ย โอ้ย โห เฮ้ย อย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งจ้าอย่าเพิ่งบักสิจ้าลูก โอ้โห โอ้ยตาย เจได้แล้วได้แล้ว เจ็บ สองแล้ว สองแล้วสองแล้วสองแล้ว สามแล้ว สี่แล้วสี่แล้ว สองได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อน เอาแปดเลยเอาได้สองอัน เย่ แล้วก็ เย่ เขียนเลยเนี่ย โอเค ตัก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  แล้วก็ แล้วอีก แปดแล้ว แปดแล้วแปดแล้ว ไป จึ๊บ เจ๊ ส่งได้ เนี่ยได้หกแล้ว แล้วก็ได้ดอลลาร์เยอะด้วย แล้วก็ มาตรงนี้มาตรงนี้ ได้เงินสด โอ้ได้สองอันเอง แต่ก็ยังดีนะ ก็ยังดีก็ยังดี อ่ะถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย